โอ้ย มื้อแลงย้านความดันขึ้นอยู่ดอก <laughs> คือตื่นเต้นแท้น้อบาดนี้ แนมหนทางแหน่ติล่ะ
ก็แนมอยู่นี่
ห่วย สิมาซ่าคนบ่ได้ขับบ่ได้เด้ บ่แนมหนทาง นั่น ขี่ดีๆ โอ้ย ว่าให้ไปหาจ้างเขาหัดก็บ่ไปจ้าง โอ้ ชีวิตมาเสี่ยงกับคนปานนั้นเด้อ เกียร์ใดนี่
เกียร์หนึ่ง
เข้าเกียร์สอง
เหยียบคลัตช์อย่างเดียวบ่
ขยับคลัตช์ก็เข้าเกียร์สองก็ปล่อยคลัตช์
เหยียบแค่คลัตช์แม่นบ่ บ่ต้องเหยียบเบรก
เออ มีสองตีนก็สิเหยียบคลัตช์ส่วนตัว ก็เหยียบคลัตช์ เอาตีนออกจากคันเร่งไปใส่คลัตช์แล้วก็ไปเปลี่ยนเกียร์ ไปต่อ อ้าว หลุมก็เหยียบคลัตช์ติล่ะ เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกแต่พ้อหลุม โอ้ย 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 เออ อย่าให้เป็นมันตกทางกับพ้อเป็นทางของน้อง เห็นบ่ทาง เดี๋ยวนี้เจ้าของนั่งอยู่ล้อข้างขวาเดี๋ยวนี้ หม่องเจ้าของนั่งมันอยู่ซื่อล้อ ล้อมันอยู่ซื่อก้นหม่องเจ้าของนั่ง
เหยียบเกียร์เลยนี่
เออ ก็บ่ต้องไปเหยียบ เพราะว่ามันทางคือจั่งซี้ ค่อยขี่ไป ถ้ามันบ่คือเหยียบเบรกอย่างเดียว
รู้แล้ว ห่วย
โอ้ย
ซ้ำนี้บ่ต้องมาสอนหรอก
ตื่นเต้นเว้ย ย้านเว้ย
เต้นหยัง โอ้ย เกียร์ก็บ่ได้เหยียบ นี่ก็ค่อยๆ ไป
มึงไปขวาง ขี่ไปขวางเลยติล่ะ
เออ รู้แล้ว โอ้ย อย่าปากดูหลาย เดี๋ยวอยู่
แน่ๆๆ บ่ไปตรงพุ้น เพราะว่าสิไปนาเฮา
เออ รู้แล้ว อย่าปาก อย่าปาก
เป็นทางที่เราก็อย่าแอบขวางไปกลางๆ เลย ไม่มีรถไฟมาหรอก ถ้ามีรถไฟมาก็จอดให้เพิ่นไป เฮาก็อย่าไปสวนเพิ่น เฮาขี่บ่เป็น เฮาก็จอดนิ่งๆ ไว้โลด เดี๋ยวเพิ่นไปเองเพิ่น
เออ รู้แล้ว เอานี่ไปอีกครับ
โอ้ย
โอ้ จำเข้าขาดไปทำนี่ โอ้ย ขี่ถนนใหญ่ขี่ได้
โอ้ย
โอ้ย ขอขี่ซื่อๆ
คุยแฮง มันบ่ทันได้ฮอดหม่องเลี้ยวซิดอกแม่ ฮอดหม่องเลี้ยวจอดแม่สิเลี้ยวให้
โอ้ เลี้ยวได้อยู่
บ่ เขาบ่ชีวิตไปเสี่ยงกับเจ้า
โอ้ มันเลี้ยวได้อยู่ เจ้าบ่ต้องมาย้านดอก โอ้ ประชาซ้ำนี่ขี่
เนี่ยมันก็แตกเนาะบัด
มันตกคลองก็บุญ โทรหาลุงกล
อย่าเว้าจังซั่น คันหัดขับรถนั่น ขี่รถจะเว้าจังซั่น โอ้ เสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้า อย่าไปใกล้มันแฮงเลยติล่ะ
อุ้ย ดอกแม่น่ะ ปากดูคน โอ้
เฮ้ย เนี่ยก็แตกแต่เนาะบัดนี้ เลี้ยว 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 เลี้ยวบาดนี้ เอา เร่งดีๆ เร่งดีๆ
อยู่
โอ้ย
โอ้ย